เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากค่ะทุกคนกับรายชื่อ 14 คนตัวเต็งสุดท้าย ที่สมาคมได้คัดเลือกไปเข้าแข่งขันรายการใหญ่ที่สุดแห่งปีคือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 นี้ทำไมแอดถึงพูดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีรู้ไหมคะ เพราะทัดดาวนึกแจ้งกลับมาเป็นตัวหลักเต็มตัวสมบูรณ์แบบ 100% แล้วค่ะ ถ้าใครได้ฟังคลิปที่แล้วของแอดนะคะ ก็ไม่ผิดคาดเลยค่ะ นักกีฬาจะเดินทางวันที่ 20 และประกาศรายชื่อวันที่ 19 ก็คือวันนี้แอดขอมาประกาศรายชื่อก่อนและเดี๋ยวแอดจะวิเคราะห์ให้ฟังนะคะว่ามีคนไหนน่าสนใจและม้ามืดเข้าไปใหม่ใน 14 รายชื่อตัวเต็งรายการนี้บ้าง รายชื่อ 14 คนนะคะที่ทางสมาคมประกาศในการเข้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ณ ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ รายชื่อคนแรกปิยะนุช แป้นน้อยลิเบโรคนที่ 2ณัฐพรสนิทกลางหรือยุพานะคะเป็นลิเบโรเหมือนกัน คนที่ 3 มือเซตพรพรรณ เกิดปราชญ์คนที่ 4 มือเซตณัฐนิชาใจแสน คนที่ 5 middle block หรือบอลเร็วทัดดาวนึกแจ้ง คนที่ 6 middle block บอลเร็วหัตถยาบำรุงสุข คนที่ 7 middle block บอลเร็ววัชริยานวลแจ่ม คนที่ 8 middle block บอลเร็วทิชากรบุญเลิศ คนที่ 9 ตัวตบหัวเสาอัชราพรคงยศ คนที่ 10 ตัวตบหัวเสาชัชชุอร โมกศรี คนที่ 11 บีหลังพิมพิชยากกรำ คนที่ 12 บีหลังศศิภาพรจันทวิสูตร คนที่ 13 บีหลังธนชาสุขสด คนที่ 14 ตัวตบคัทลีปิ่นสุวรรณค่ะทุกคนนี่คือรายชื่อ 14 คน ผู้เล่นตัวหลักไปครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิยนุชพรพันธ์ทัดดาว หัตถยา อัชราพรชัชชุอรและพิมพิชยา ส่วนผู้เล่นชุด B นะคะ จะเป็นณัฐพรสนิทกลางหรือยุพาณัฐนิชาใจแสน วัชริยานวลแจ่ม ทิชากรบุญเลิศศศิภาพรจันทวิสูตรธนชาสุขสด และคัทลีปิ่นสุวรรณค่ะ ก็คือแบ่งเป็น 7-7 เลยนะคะทุกคน 7 คนแรกและ 7 คนหลัง รอบนี้นะคะ คนที่เข้าโผรายชื่อ 14 คนสุดท้ายของการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะคะ ที่เข้าโผรายการหลักนี้เลยนั่นก็คือณัฐนิชาใจแสนมือเซตสาวน้อยฟันเหล็กของเราค่ะ นุกนิกณัฐนิชานะคะ เล่นทีมชาติครั้งแรกในรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์นะคะทุกคน และรายการชิงแชมป์โลกเป็นรายการที่ 2 ของน้องเลย ซึ่งเป็นรายการใหญ่มาก น้องได้ไปรายการ VNL ที่ผ่านมาด้วยนะคะ แต่ช่วงนั้นณัฐนิชาใจแสนติดโควิดเลยไม่ได้ลงเลยทำให้รายการแรกคือรายการอาเซียนกรังด์ปรีซ์และรายการที่ 2 มารายการใหญ่ระดับโลกอย่างชิงแชมป์โลกเลยทำให้ก็ต้องบอกว่านุกนิกต้องทำจิตใจให้พร้อมกับการลงสนามครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ เพราะมือเซตถือเป็นหัวใจสำคัญและแกนกลางของทีมนักตบวอลเลย์บอลเลยนะคะ อันนี้พูดเลยมือเซตครั้งนี้นะคะมี 2 คนนั่นก็คือพรพรรณ เกิดปราชญ์และณัฐนิชาใจแสน รอบนี้เราจะเห็นว่าโค้ชเน้นที่ MB นะคะ Middle Block หรือบอลเร็วส่งไปถึง 4 คน ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข วัชริยานวลแจ่ม และทิชากรบุญเลิศ ดีใจกับทัดดาวนึกแจ้งค่ะ ที่มีรายชื่อ 14 คนหวังว่าจะทำผลงานได้ดีเหมือนเดิมดียิ่งกว่าเดิมและดีตามคาด การกลับมาครั้งนี้ถือว่ากลับมาโชว์ฟอร์มครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด และผู้เล่นชุด B นะคะ ที่ทุกคนคาดไว้อยู่แล้วรอบนี้นะคะ มีศศิภาพรจันทวิสูตรโมเมธนชาสุขสด และคัทลีปิ่นสุวรรณนะคะ ทุกคนศศิภาพรก็คือบอลตบเร็วเป็นลูกศิษย์ลูกน้องของแม่ออนอุมาสิทธิรักษ์อย่างโมเมธนชาสุขสดก็น้องก็ทำผลงานได้ดีในอาเซียนกรังด์ปรีซ์และ AVC ครับนะคะ ส่วนคัทลีปิ่นสุวรรณยอมรับว่ารับบอลแรกได้ดีมีการรับบอลของคัทลีปิ่นสุวรรณถือว่าทำได้ดีและลูกตบค่อนข้างดี แต่ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะเสียเปรียบในด้านส่วนสูง แต่ถ้าจริงๆส่วนสูงของไทยค่าเฉลี่ยก็ 174 ค่ะไม่เกินนี้ยังไงก็ไม่เกินนี้ต้องเล่นลูกเทคนิคลูกกลยุทธ์ โยกย้ายการจ่ายบอลให้เร็วที่สุด และรอบนี้นะคะ การแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนี้ ไม่มีแก้วกัลยากะมุนทาลานะคะทุกคนและไม่มีวิภาวีสีทองที่ทุกคนอยากให้มาด้วย ก็ต้องรอชมกันต่อไปค่ะทุกคนถ้าไทยเข้ารอบ 2 ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นอีกแน่นอน การคัดเลือกตัวผู้เล่นนะคะ มาถึงขั้นนี้ 14 คนสุดท้ายของการแข่งขันรายการใหญ่ที่สุด มาจากการรวบรวมของโค้ชทีมสตาฟโค้ชนะคะ ที่ได้ทำสถิติการเล่นของผู้เล่นทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับบอลเสิร์ฟอัตราการเต้นของหัวใจ หรือแม้แต่การบล็อกการขยับเขยื้อนทางร่างกายมีสถิติเรียบร้อยหมดนะคะ ถึงได้คัดตัวผู้เล่นที่พร้อมและสมบูรณ์แบบในการยืนยาวยิงยาวในสนามมากที่สุดมาแข่งค่ะ เพราะรายการที่แข่งในระดับโลกอย่างการแข่งขันที่เจอกับต่างชาติอย่างยุโรปนะคะ คนที่มีความแข็งแกร่งที่สุดจะเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุด คนไทยยอมรับจะเสียเปรียบในด้านส่วนสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องทำร่างกายให้แข็งแรง แข็งแกร่งและไม่เหนื่อยง่ายมากที่สุดทุกคน เพื่อให้มีแรงในการโต้ตอบบอลรุกบอลรับได้ดีที่สุด เราจะได้เปรียบในข้อนี้ดังนั้นนักกีฬาทุกคนนะคะ ผ่านสถิติการทดสอบร่างกายมาทั้งนั้นนะคะ ถึงได้มาเป็นตัวเต็ง 14 คนนี้ อย่างที่บอกค่ะรายการใหญ่ขนาดนี้ต้องเฟ้นหาผู้เล่นที่ร่างกายสมบูรณ์ที่สุด 100% เลยจริงๆ ครั้งนี้นะคะได้ทัดดาวนึกแจ้งกลับมา เป็นคนที่บล็อกดีที่สุดของนักตบทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยครั้งนี้น่าจะขู่คู่ต่อสู้ได้มากพอสมควร ก็ต้องรอชมนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ครั้งนี้ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยมีการทดลองผู้เล่นหน้าใหม่ด้วย ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ จะออกเดินทางอย่างที่ได้กล่าวไว้คือวันที่ 20 กันยายน เที่ยวบิน BR 175 สายการบิน EVA Airline นะคะ ออกจากที่ไทยเที่ยงครึ่ง ถึงอัมสเตอร์ดัมเวลาท้องถิ่นทุ่มครึ่งนะคะ ถ้าเวลาไทยก็ถึงประมาณ 5 ทุ่มก้าวที่สำคัญแห่งปีนะคะ คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่จะมาถึงอันใกล้นี้ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยพร้อมค่ะ สภาพร่างกายพร้อม สภาพจิตใจพร้อม ที่สำคัญผู้เล่นที่ห่างหายไปได้กลับมาเติมเต็มทีมแบบสมบูรณ์ 100% แล้วค่ะ ดังนั้นชิงแชมป์โลกครั้งนี้เราจะได้เห็นความสุขที่กลับมารวมไปถึงประวัติศาสตร์ที่ซ้ำรอยของทีมชาติไทยจะกลับมาอีกไม่นานนี้ค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับรายชื่อ 14 คนสุดท้ายตัวเต็งของรายการใหญ่ที่สุด อย่างชิงแชมป์โลกที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลไทยได้ประกาศออกมาค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลต้องคอยส่งกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยไปถึงเป้าหมาย ไปถึงความฝันของพวกเขาให้ได้นะคะ คอยอยู่ข้างๆพวกเขาเสมอ ถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกที่จะถึงอันใกล้นี้ด้วยค่ะ